บทที่ 407 เริ่มการประมูล เหตุผลที่ทั้งสองคนแยกกันเสนอราคา ก็เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้สะดุดตาเกินไป รู้ไหมที่นี่คือราชสำนักผู้แข็งแกร่งมีมากมายดั่งก้อนเมฆ แม้ว่าถังซานจะมีองค์การของจักรพรรดิอสูรอยู่3อันแล้ว แต่เขาก็ไม่กล้ากระทำการอย่างโจ่งแจ้งที่นี่ การประมูลครั้งใหญ่นี้เป็นจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาในการเดินทางมาที่ราชสำนักบรรพชน และเขาต้องเข้าร่วมอย่างแน่นอน ในวันที่เขากำลังสร้างรูปแบบวงเวท จริงๆไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆนางหลับตลอดเวลาและไม่มีวี่แววว่าจะตื่น ถังซานรู้สึกได้ว่าจริงๆดูดซับพลังสายเลือดของเขาและออร่าของสวรรค์และโลกส่วนหนึ่งที่เขาดูดซับได้รวมเข้ากับรอยประทับคริสตัล แต่สิ่งนี้จะไม่ทำให้ร่างกายของเขามีปัญหา ตรงกันข้ามทุกวันนี้เขาพบว่าความเร็วในการกรองออร่าของสวรรค์และโลกเพิ่มขึ้นเกือบ 30% เมื่อเทียบกับเมื่อก่อน ส่วนที่จริงๆดูดซับนั้นน้อยกว่าที่เขาดูดซับมันจะไม่เป็นภาระใดๆกับเขาเลยและยังเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนของเขาอีกด้วย นอกจากนี้จริงๆยังขัดเกลาพลังงานบางอย่างซึ่งส่งผลต่อพลังเสวียนเทียน ในที่สุดจริงๆก็ไม่ได้ครอบครองตำแหน่งของรอยประทับอย่างไร้ประโยชน์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสำหรับถังซานนี่เป็นภัยซ่อนเร้น สิ่งเดียวที่ทำให้เขามั่นใจคือ จริงๆที่เพิ่งฟักออกมาเป็นชีวิตเล็กๆที่น่ารักมากและเขาเป็นคนแรกที่นางเห็น ดังนั้นเขาจึงถูกยอมรับในฐานะพ่อ ยิ่งกว่านั้นนางยังฉลาดมากและมีความสามารถในการเรียนรู้ที่ไม่ธรรมดา โดยส่วนตัวแล้วนางไม่มีเจตนาร้ายต่อเขา สิ่งเดียวที่ต้องกังวลคือนางดูดซับพลังงานในร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง และไม่รู้ว่าจะส่งผลเสียต่อเขาหรือไม่ สิ่งที่ทำให้ถังซานมั่นใจมากขึ้นก็คือ จักรพรรดิมังกรผลึกดูเหมือนจะลืมเด็กคนนี้ไปแล้ว นานแล้วที่เขาออกจากแดนมรณะแต่จักรพรรดิมังกรผลึกไม่ได้ค้นหาเขา ความเร็วในการเคลื่อนของแถวนั้นเร็วมาก และผู้ที่สามารถเข้าได้คือผู้ที่ชำระค่าประกันล่วงหน้า เพื่อรับป้ายทะเบียน ถังซานเดินตามอสูรที่คล้ายเงือกที่อยู่ข้างหน้าเขาและในที่สุดเขาก็กำลังจะเข้าสู่สนามกีฬาขนาดใหญ่ที่สุดของทวีปนี้ สนามกีฬาของราชสำนักบรรพชนสร้างขึ้นบนภูเขาแต่ไม่ใช่ภูเขาลูกเดียว มันอยู่ในภูเขา3ลูกที่อยู่ติดกัน ภูเขาทั้งสามนี้หันด้านเว้าเรียงต่อกัน และภูเขาแต่ละลูกจะถูกแบ่งเป็นครึ่งบนกับครึ่งล่าง โดยที่ครึ่งบนกับครึ่งล่างของภูเขาทั้งสามนั้น จะมีแท่นขนาดใหญ่เชื่อมต่อทั้งสองส่วนเข้าด้วยกัน ซึ่งสามารถอธิบายได้ว่าเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ แท้จริงแล้วแท่นที่ว่านี้คือสนามกีฬา และพื้นที่สำหรับผู้ชมตั้งอยู่บนภูเขาในส่วนที่สูงกว่าแท่น ซึ่งเป็นถ้ำที่ได้รับการขุดขึ้นมามีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก เพื่อให้เหมาะสำหรับอสูรและวิญญาณขนาดต่างๆในการรับชมการต่อสู้ ถ้ำแต่ละแห่งแยกจากกันว่ากันว่าในราชสำนักราคาตั๋วกำหนดตามที่ตั้งและขนาดของถ้ำยิ่งถ้ำใหญ่ราคาตั๋วยิ่งแพง ถ้ำขนาดใหญ่บนยอดเขาทั้งสามลูกนั้น สงวนไว้สำหรับจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิวิญญาณเพื่อให้เกียรติสถานะอันสูงส่งของพวกมัน ความสูงของภูเขาทั้งสามลูกของสนามกีฬานั้นใกล้เคียงกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระราชวังส่วนใหญ่ แต่ไม่ดีเท่ากับพระราชวังของจักรพรรดิอันดับสูงบางแห่ง ด้านหนึ่งของสนามกีฬาเป็นหน้าผา ว่ากันว่าในการต่อสู้กับอสูรดุร้ายของที่นี่ ถ้าพลัดตกลงจากด้านบนหรือถูกโยนลงมาย่อมไม่มีทางรอด แม้แต่ผู้ที่มีความสามารถบินได้ก็เช่นเดียวกัน เพราะนอกสนามกีฬาเป็นเขตห้ามบิน หากต้องการขึ้นไปสนามกีฬาต้องเดินขึ้นบันไดหินที่มีอยู่ทั้งสองข้างของภูเขา การขึ้นบันไดหินนี้ต้องมีความกล้าด้วยเพราะขั้นบันไดหินไม่กว้าง แถมด้านหนึ่งเป็นหน้าผายิ่งสูงก็ยิ่งอันตรายและยังห้ามบิน ดังนั้นจึงใช้ได้เพียงแรงกายเท่านั้น นั่นเป็นวิธีที่ถังซานเดินขึ้นบันไดหิน เขาสวมเสื้อคลุมพร้อมหน้ากากและปกปิดออร่าของตัวเอง เท่านี้เขาก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกคนอื่นรู้ว่าเป็นมนุษย์ ขณะที่เดินเขาก็มองดูสนามกีฬาไปด้วย หลังจากพักผ่อนและฝึกฝนมาหลายวัน ถังซานค้นพบว่าหลังจากที่การเปลี่ยนจิ้งจอกสวรรค์เข้าสู่ระดับ7และมีภูตจิ้งจอกสวรรค์สี่หางมันก็มีความสามารถอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือมองเห็นโชค มองเห็นโชคนี้แตกต่างจากการมองเห็นโชคปกติ ที่เขาเคยเห็นติงไปทำเมื่อเขาเห็นติงไปเป็นครั้งแรก เขามีความรู้สึกที่ชัดเจนว่าสามารถมองเห็นทิศทางของโชคได้ เป้าหมายในการมองเห็นนี้เป็นได้ตั้งแต่สิ่งมีชีวิต สิ่งของหรือแม้แต่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง ในเวลานี้เขาใช้ความสามารถนี้ในการมองดูโชคในสนามกีฬาของราชสำนักบรรพชน ถังซานพบว่าขนาดของสนามกีฬาของราชสำนักบรรพชนนั้นใหญ่มาก แต่เต็มไปด้วยออร่าสีดำและสีแดงที่พุ่งทะยานขึ้นฟ้า สีดำแสดงถึงความเศร้าความชั่วร้ายและโชคร้ายส่วนสีแดงหมายถึงความตายและการนองเลือด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยการนองเลือดและโชคร้าย ที่มาจากการฆ่าฟันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแยกออกจากกันไม่ได้ ในทำนองเดียวกันมันยังมีร่องรอยของคำสาปจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์อยู่ที่นี่ด้วย นี่ต้องเป็นหนึ่งในสถานที่ที่จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์เคยใช้พลังแห่งโชค แต่ออร่าสีดำและสีแดงนี้ดูเหมือนจะถูกจำกัดอยู่ภายในขอบเขตและจะไม่รั่วไหลออกมา ด้วยการปีนขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง ลมภูเขากลายเป็นความขมขื่นด้วยอุณหภูมิที่ลดลงจากลมหนาวที่พัดมาประกอบกับด้านหนึ่งเป็นหน้าผาสูง ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นผนังของภูเขาสูงชัน ภูเขาทั้งสามลูกที่อุ้มสนามกีฬาของราชสำนักบรรพชนนั้นแตกต่างจากภูเขาอื่นๆที่ปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์แต่ที่นี่ไม่มีแม้แต่หญ้าสักต้น การมองเห็นโชคสามารถกระทำได้โดยอัตโนมัติ เหมือนเป็นความสามารถโดยธรรมชาติ ไม่เพียงแต่ใช้เพื่อมองเห็นทิศทางของโชคเท่านั้น แต่ยังใช้ซ่อนออร่าของตัวเองได้อีกด้วย พลังจิตวิญญาณของถังซานคือจุดสูงสุดระดับ9เมื่อรวมกับจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ในมหาสมุทรวิญญาณ มันจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะใช้การมองเห็นโชคเพื่อซ่อนออร่าของเขาให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ด้วยเหตุนี้ผู้ที่เข้าร่วมการประมูลที่อยู่ใกล้เขาจึงพยายามทิ้งระยะห่างจากเขา ตามความเห็นของพวกมันผู้ที่พวกมันไม่สามารถรับรู้ถึงพลังสายเลือดได้ เป็นการดำรงอยู่ที่น่ากลัวที่สุด เกี่ยวกับเรื่องนี้ถังซานไม่ได้สนใจอะไรมาก ตราบใดที่ขุมพลังระดับสูงเหล่านั้นไม่ได้ค้นพบออร่าของเขาจากระยะไกล เขาก็พอใจแล้ว ในที่สุดก็เดินขึ้นมาจนเลยความสูงของแท่นที่เป็นสนามกีฬา หากเดินขึ้นบันไดต่อไปจะเห็นพื้นของสนามกีฬาที่กลายเป็นสีแดงเข้ม จนมองไม่เห็นสีจริงของพื้น ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยการฆ่าฟันและนองเลือด ไม่รู้ว่ามีคนตายที่นี่เท่าไหร่ นักโทษบางคนถูกส่งมาที่นี่หลังจากถูกตัดสิน และบางคนก็เลือกที่จะมาที่นี่ด้วยตัวเองเพื่อหาประสบการณ์ในการต่อสู้ หลังจากตรวจสอบป้ายทะเบียนเป็นครั้งที่สองแล้ว ถังซานก็พบถ้ำเพื่อชมการต่อสู้ของเขา ถ้ำบนภูเขาทั้งสามลูกมีเยอะมาก และอาจมีจำนวนมากกว่า 3,000 ถ้ำ ถ้าไม่นับถ้ำที่อยู่ด้านบนสุดถ้ำที่เหลือผู้เข้าร่วมประมูลทั่วไปสามารถครอบครองได้ การประมูลจัดขึ้น 3 วันต่อเนื่องและไม่อนุญาตให้ออกไประหว่างการประมูล เพราะหลังจากออกไปจะไม่สามารถเข้าร่วมการประมูลต่อไปได้ ดังนั้นถ้ำที่จัดไว้ให้ผู้ประมูลจึงอยู่อาศัยได้ แน่นอนว่าพื้นที่ในถ้ำธรรมดาก็เพียงพอแล้วสำหรับการทำสมาธิ อย่างไรก็ตามไม่มีใครอยากฝึกฝนในสถานที่ดังกล่าวและดูดซับความโชคร้าย ถ้ำของถังซานอยู่ใกล้กับจางห้าวซวน เพราะพวกเขาไปลงทะเบียนด้วยกัน และเหตุผลที่พวกเขาไม่อยู่ด้วยกัน ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของพวกเขา หมายเลขของจางห้าวซวนคือ 338 และหมายเลขของถังซานคือ 336 ถ้ำที่พวกเขาอยู่ไม่ใหญ่นักและอยู่ไม่ไกลจากสนามกีฬา ซึ่งโดยปกติแล้วถ้ำเหล่านี้จะไม่ถูกจัดให้อยู่ในทำเลที่ดีหากไม่มีอิทธิพลหรือทุนหนุนหลัง ถ้ำหมายเลข 336 ของถังซานมีพื้นที่ประมาณ 10 ตารางเมตร มีโต๊ะอยู่ข้างในบนโต๊ะมีลูกบอลคริสตัลที่มีวงเวทขนาดเล็กใช้สำหรับการประมูล นอกจากนี้ในพื้นที่จัดเก็บยังมีอาหารกับน้ำดื่ม และที่สำหรับทิ้งสิ่งปฏิกูล สำหรับที่นั่งนั้นเป็นฟูกและมีกล้องส่องทางไกลไว้ใช้ดูพื้นที่อย่างละเอียด ท้ายที่สุดแล้วสถานที่เหล่านี้บนภูเขายังอยู่ห่างจากสนามกีฬาไปบ้าง และผู้ประมูลทุกคนก็ไม่อาจมองในระยะไกลได้เหมือนถังซาน อาจารย์ข้ามาถึงแล้วได้หมายเลข336แค่นี้ก่อนมันกำลังจะเริ่ม108เสียงเรียกจากเสี่ยวเหมย ในถ้ำบนยอดเขาค่อยๆมีผู้เข้าร่วมประมูลทยอยเข้ามาแม้ว่าจะเป็นงานใหญ่ แต่เมื่อไม่มีผู้ประมูลปีนขึ้นไปบนภูเขาแล้ว ถังซานกลับพบว่ามีผู้เข้าร่วมการประมูลเพียงพันกว่าคนเท่านั้น ไม่ใช่ว่าไม่สามารถจ่าย 1,000 เหรียญธาตุได้ แต่เผ่าใหญ่ๆจำนวนมากน่าจะส่งตัวแทนเท่านั้น ถังซานไม่ได้มองไปรอบๆอีกเขาเพียงแค่รอเขาไม่รู้ว่ามีขุมพลังที่แข็งแกร่งกี่คนที่นี่ และไม่โง่พอที่จะไปสอดแนม ติ๊งติ๊งติ๊งในขณะนี้ร่างกายของถังซานก็สั่นสะท้านทันที และเขาได้ยินเสียงหนึ่งซึ่งเป็นเสียงที่เขารอคอยมาเป็นเวลานาน ดวงตาของเขาเบิกกว้างในทันทีแต่ไม่นานก็หรี่ตาลง เป็นนางจริงๆ เสียงนี้ไม่ได้มาจากบริเวณใกล้เคียงแต่มาจากเมืองจื่อเฉิงอันไกลโพ้น ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนที่เขาทิ้งไว้ที่ประตูโรงเรียนจื่อเฉิง เมื่อมีคนหยุดอยู่ที่นั่นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง สัญญาณเตือนจะทำงานและเขาจะรู้สึกได้ และคนเดียวที่จะหยุดอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานคือคนที่มีข้อตกลงกับเขา ถังซานลุกขึ้นยืนแทบจะในทันทีและตอนนี้มีเพียงความคิดเดียวในใจ นั่นคือออกจากที่นี่และกลับไปที่เมืองจื่อเฉิง เพื่อพบเสี่ยวเหมย ในเวลานี้เขาไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่เขาต้องพยายามสงบใจ หลังจากแยกทางกันมานานเขาอยากรู้สถานการณ์ปัจจุบันของนางจริงๆ และนั่นทำให้อยากเจอนางมากขึ้นไปอีก ฟิวฟิวฟิวในขณะนี้เสียงหึ่งเขย่าโลกสามเสียงดังขึ้นและดึงดูดความสนใจของผู้ประมูลทั้งหมด ถังซานไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ชายร่างสูงแข็งแรงจากเผ่าอสูรหมีปรากฏตัวขึ้นทั้งสองด้านของสนามกีฬา ทั้งคู่ถือเขาขนาดใหญ่และยื่นออกไปห่างจากตัว5 เมตร ทันใดนั้นพวกมันก็เป่าเขานั่นเสียงที่ดังออกมาจากเขาเต็มไปด้วยแรงกดดัน ซึ่งดังก้องไปทั่วสนามกีฬา การประมูลครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆสงบสติอารมณ์แล้วนั่งลงอีกครั้ง อารมณ์ของเขาค่อยๆสงบลง แม้ว่าเขาอยากจะกลับไปหาเสี่ยวเหมยทันที แต่เขาทำไม่ได้ การประมูลเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดในการเดินทางกำลังจะเริ่มต้น เขาต้องเข้าร่วมการประมูลครั้งใหญ่เพื่อให้ได้สมบัติที่ต้องการ สำหรับพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเองและพวกพ้อง และแม้กระทั่งมีความคิดที่จะหาสมบัติที่เหมาะสมสำหรับนาง มันคงไม่เข้าท่าที่จะละทิ้งและจากไป เขาได้ตกลงกับเสี่ยวเหมยว่าหลังจากที่นางกลับมา ตราบใดที่นางรอเขาที่ประตูของโรงเรียนจื่อเฉิง ภายใน3 วันเขาจะปรากฏตัวต่อหน้านางอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงยังมีเวลาไม่ว่าอย่างไรก็ตามหากถังซานบินด้วยกำลังทั้งหมดประกอบกับใช้รูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายที่หุบเขาสีทอง เขามั่นใจว่าจะกลับไปที่โรงเรียนจื่อเฉิงได้ภายใน1วัน ดังนั้นตอนนี้เขายังเหลือเวลาอีก2วัน เสี่ยวเหมยรอข้านะ ถังซานภาวนาในใจและดวงตาของเขาจ้องไปที่ใจกลางของลานประมูล ในเวลานี้มีอสูรอยู่ใจกลางลานประมูล ความสูงของมันน่าจะประมาณ 5 เมตร แม้ว่าจะไม่ได้โดดเด่นมากนักเมื่อมองจากภูเขาแต่เมื่อมันปรากฏตัวขึ้น ก็จะมีออร่าที่มองไม่เห็นแผ่ออกมา นี่คือเผ่าอสูรสิงโตและไม่ใช่เผ่าอสูรสิงโตธรรมดาแต่เป็นเผ่าอสูรสิงโตทองผู้สืบทอดสายเลือดสีทองอย่างแท้จริง ผมสีทองยาวพริ้วไหวเป็นประกายราวกับเปลวเพลิง แสดงถึงฐานการฝึกฝนระดับเทพของมัน ในชั่วขณะต่อมาเสียงของอสูรสิงโตทองก็ดังก้อง ในนามของราชสำนักบรรพชนข้ายินดีต้อนรับผู้ประมูลทุกท่านที่มาเข้าร่วมการประมูลครั้งนี้ ราชสำนักบรรพชนของเรามีชื่อเสียงเรื่องความยุติธรรม ทุกท่านรู้กฎเกณฑ์และข้าไม่คิดว่าจำเป็นต้องเตือนอีก ถ้าอย่างนั้นจะไม่พูดให้มากความ การประมูลเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ หลังจากหยุดครู่หนึ่งมันก็กล่าวต่อ การประมูลของเรายังเหมือนเดิม นั่นคือเราจะแบ่งเป็น3วัน ใน3วันนี้จะประมูลสมบัติจิตวิญญาณ สมบัติพิสดารและสมบัติศักดิ์สิทธิ์ วันนี้เป็นการประมูลสมบัติจิตวิญญาณ เริ่มที่ชุดแรกเอาขึ้นมาข้างบนได้ ถังซานชอบวิธีง่ายๆตรงไปตรงมาเพื่อประหยัดเวลาเช่นนี้ ก่อนเข้าร่วมการประมูลครั้งนี้เขามีความเข้าใจเกี่ยวกับการประมูลของราชสำนักผ่านอาจารย์ของเขาและร้านกวางวิญญาณแล้ว การประมูลครั้งใหญ่จะแบ่งเป็น3วันโดยไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าจะมีสมบัติล้ำค่าอะไรบ้างในวันประมูล ในวันประมูลสมบัติพิสดารระดับของสมบัติก็ใช่ว่าต่ำ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ประมูลเห็นคุณค่าหรือไม่ สมบัติบางชิ้นต้องเป็นผู้ที่ตาถึงเท่านั้นจึงจะเห็นคุณค่า วันประมูลสมบัติศักดิ์สิทธิ์วันสุดท้ายคือช่วงสำคัญของจริงหากมีขุมพลังระดับสูงเข้าร่วมการประมูล พวกมันมักจะมีส่วนร่วมในวันสุดท้าย สมบัติศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งประดิษฐ์จากสวรรค์ หรือเป็นสิ่งที่มีระดับพลังเทียบได้กับสิ่งประดิษฐ์ที่มาจากสวรรค์ สกุลเงินที่เสนอราคาในวันประมูลสมบัติศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรียญธาตุ แต่เป็นเหรียญทองสีม่วงระดับสูงสุด หากไม่มีเหรียญทองสีม่วงจะไม่มีสิทธิประมูล สมบัติศักดิ์สิทธิ์ทุกชิ้นที่เข้าร่วมการประมูล ได้รับการตรวจสอบโดยสภาบรรพชนเป็นการภายใน ถังซานยังคงสงสัยว่าเมื่อสภาบรรพชนเห็นสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้น พวกมันไม่คิดอยากจะได้ไว้ในครอบครองหรือ แน่นอนว่าคำตอบคืออยากได้แต่เป็นเพราะการตกลงกันว่าใครจะได้ไปนั้นไม่ง่าย และกังวลเกี่ยวกับความไม่ยุติธรรม ดังนั้นในกรณีนี้สมบัติศักดิ์สิทธิ์จะถูกส่งมายังงานประมูลใหญ่ เพื่อแข่งขันอย่างเป็นธรรมใครมีทุนพอก็รับไป ถังซานเองก็ไม่ได้ใส่ใจมากเกี่ยวกับการประมูลสมบัติศักดิ์สิทธิ์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันต้องมีสมบัติล้ำค่าที่เขาต้องการ แต่ปัญหาก็คือเขาต้องมีทุนพอเพื่อแข่งขันด้วย เขาจะเอาเหรียญมากมายขนาดนั้นมาจากไหนกัน ยิ่งกว่านั้นยังมีคำถามใหญ่ว่าจะเอากลับไปหลังจากประมูลได้อย่างไร ให้รอดพ้นจากเทพเหล่านี้ ที่บอกว่ายุติธรรมนั้นขึ้นอยู่กับว่าผู้แย่งชิงเป็นใคร หากผู้แย่งชิงเป็นจักรพรรดิกฎทั้งหมดก็ไร้ความหมาย ถังซานเงียบขรึมมากอย่างน้อยตอนนี้ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าร่วมการประมูลสมบัติศักดิ์สิทธิ์ แต่เขาหวังที่จะขยายขอบเขตการมองเห็น เพื่อดูว่าเทพเหล่านี้ได้สมบัติล้ำค่าแค่ไหนจากราชสำนักบรรพชน แต่โชคไม่ดีที่เสี่ยวเหมยติดต่อมาจากทางไกล เขาจึงไม่อาจอยู่ร่วมการประมูลวันสุดท้าย เขาทำได้แค่รอฟังคำบรรยายจากอาจารย์ตอนเจอกันอีกครั้งเท่านั้น สมบัติจิตวิญญาณชุดแรกถูกส่งเข้ามายังสนามกีฬา สมบัติชุดนี้ถูกนำเข้ามาโดยอสูรหมี 12 ตัวที่มีรูปร่างแข็งแรงกำยำมันถูกคลุมด้วยผ้าสีแดงเพื่อปิดกั้นการมองเห็น แต่ในแง่ของขนาดความยาวของสมบัติจิตวิญญาณนี้มากกว่า 10 เมตร ซึ่งใหญ่มาก อสูรหมีทั้ง 12 ตัวดูเหมือนจะพยายามอย่างหนักเพื่อยกมันขึ้นมา เมื่อมาถึงกลางลานแล้วจึงค่อยๆวางมันลงบนพื้น เมื่อสมบัติจิตวิญญาณนี้มาถึงพิธีกรก็กล่าว นี่เป็นชุดแรกในวันประมูลสมบัติจิตวิญญาณ มันคือโครงกระดูกมังกรราตรี พิธีกรกระตุกผ้าสีแดงแล้วดึงไปด้านข้าง ทันทีที่สมบัติจิตวิญญาณภายใต้ผ้าสีแดงถูกเปิดเผย ถังซานรู้สึกชัดเจนถึงความแค้นที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจากในทิศทางนั้นผ่านการมองเห็นโชคของเขา มันเป็นโครงกระดูกสีขาวบริสุทธิ์ทั้งตัว และพื้นผิวของโครงกระดูกดูเหมือนจะมีจุดสีเงินระยิบระยับกระจายอยู่ตามพื้นผิว ไม่จำเป็นต้องใช้กล้องส่องทางไกล ถังซานสามารถมองเห็นได้ชัดเจนด้วยเนตรวิญญาณจิ้งจอกของเขา โครงกระดูกนั้นสมบูรณ์มากและจะเห็นได้ว่ามังกรราตรีตัวนี้แข็งแกร่งมากก่อนที่มันจะตาย มังกรราตรีที่ว่านี้ไม่ใช่มังกรจริงๆ แต่เป็นสายย่อยของเผ่าอสูรกิ้งก่า ที่เรียกว่ามังกรเพราะมันมีพลังในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งคล้ายกับเผ่ามังกร เผ่ามังกรราตรีที่โตเต็มวัยนั้นมีความยาวมากกว่า 10 เมตร และสามารถฝึกฝนไปถึงระดับเทพได้ หากไม่พิจารณาในแง่ของขนาด ความแข็งแกร่งของมังกรราตรีไม่ได้อยู่ที่พละกำลัง แต่เป็นพลังจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยม มังกรราตรีฝึกฝนด้วยการดูดซับพลังของดวงดาวและดวงจันทร์ ตามตำนานเล่าว่าพลังจิตวิญญาณของมังกรราตรีสามารถไปถึงระดับจักรพรรดิได้ ที่ 409 ดาบพิฆาต น่าเสียดายที่โครงกระดูกมังกรราตรีนั้นไม่มีลูกแก้วราตรี แต่กระดูกก็ยังใช้ในการฝึกฝนพลังจิตวิญญาณได้ดีและเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแน่นอน โครงกระดูกมังกรราตรีนี้มาจากมังกรราตรีโตเต็มวัย และมีฐานการฝึกฝนมาถึงระดับเทพ มันสำรอกลูกแก้วราตรีที่ดูดซับออร่าจากดวงดาวและดวงจันทร์มานานกว่า100 ปีก่อนที่จะถูกล่า แม้ว่าลูกแก้วจะถูกส่งออกไปไกลแต่ใครๆก็รู้ว่ากระดูกของมังกรราตรีบรรจุแก่นแท้พลังสายเลือด ซึ่งสามารถนำไขกระดูกมาใช้กลั่นเลือดได้ ส่วนกระดูกสามารถใช้หลอมเป็นอาวุธหรือชุดเกราะ ซึ่งการป้องกันของมันสามารถต้านทานการโจมตีจากพลังระดับเทพได้ ส่วนความบริสุทธิ์ของเลือดที่สกัดได้นั้นขึ้นอยู่กับโชค การประมูลเริ่มต้นที่ราคา 500 เหรียญธาตุ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ากระดูกของมังกรราตรีนั้นล้ำค่ามาก แต่ที่การประมูลใหญ่ของเมืองจื่อเฉิงสิ่งของระดับนี้ยังสามารถพบเห็นได้ และของพวกนี้ก็เป็นสมบัติที่จะประมูลในภายหลัง สำหรับการประมูลของราชสำนักบรรพชน สิ่งนี้เป็นเพียงอาหารเรียกน้ำย่อยที่ไม่มีสาระสำคัญ หากถามเขาว่าต้องการหรือไม่ใช่เขาต้องการจากความแค้นที่เขาเห็นจากโครงกระดูกนี้ เขารู้สึกได้ว่ามันตายอย่างฉับพลันและไขกระดูกในกระดูกของมันน่าจะสามารถสกัดแก่นแท้พลังสายเลือดได้มาก อย่างไรก็ตามราคา 500 เหรียญธาตุนั้นแพงเกินไป และเลือดของมังกรราตรีก็ไม่จำเป็นสำหรับเขา ในไม่ช้าการประมูลก็เริ่มขึ้น ไม่เพียงแต่ถังซานเท่านั้นที่เห็นว่ากระดูกของมังกรราตรีเป็นสมบัติล้ำค่า แน่นอนว่ามีคนตาถึงไม่น้อยที่เสนอราคา ในไม่ช้าราคาเสนอซื้อก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว 600 650 700 ในท้ายที่สุดกระดูกของมังกรราตรีตัวนี้ถูกขายในราคาสูงถึง 900 เหรียญธาตุเขาต้องยอมรับว่าราชสำนักบรรพชนเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งจริงๆ กระดูกขนาดใหญ่ใช้ทำเกราะและสกัดเลือด หากใช้อย่างถูกต้องน่าจะมีกำไร2 เท่าแต่ผู้ประมูลต้องมีความมั่นใจเพียงพอ ไม่ต้องสงสัยโครงกระดูกมังกรราตรีนี้ถูกซื้อโดยร้านค้าใหญ่และมีเพียงพวกมันเท่านั้นที่มั่นใจมากพอที่จะได้รับประโยชน์สูงสุด จากจำนวนนี้ถังซานรู้ดีว่าการหารอยรั่วที่นี่อาจไม่ใช่เรื่องง่าย แม้ว่าจะมีสมบัติล้ำค่ามากมายที่นี่ แต่ราคาก็ยากที่จะจับต้องและผู้ที่สามารถมาที่นี่เพื่อเข้าร่วมการประมูลได้ล้วนเป็นคนฉลาด แน่นอนว่ามันยากที่จะประสบความสำเร็จ ข้าเชื่อว่าทุกท่านจะสนใจสมบัติชุดที่สองมากขึ้น สมบัติจิตวิญญาณนี้มาจากอาณาจักรริเชน และมีชื่อว่าผลตะวันลับฟ้าซึ่งมีทั้งหมด 9 ผล ผลตะวันลับฟ้าสามารถกระตุ้นศักยภาพของผู้ใช้ได้ ทำให้พลังในการโจมตีเพิ่มเป็น2 เท่าของระดับฐานการฝึกฝน แม้ว่าผู้ใช้จะเข้าสู่สภาวะอ่อนแอทันทีหลังจากใช้งาน แต่พลังจิตวิญญาณของผลตะวันลับฟ้าก็ไม่ส่งผลเสียต่อต้นกำเนิดพลัง นี่คือตัวช่วยที่ดีที่สุดที่ต่ำกว่าระดับเทพ เล่าลือว่าผู้ที่มีผลตะวันลับฟ้าเทียบเท่ากับมีเครื่องต่อชีวิตเพิ่มขึ้น ข้าขอเตือนทุกท่านว่าถึงแม้ผลตะวันลับฟ้าจะดีแต่การฝึกฝนด้วยตัวเองนั้นสำคัญกว่า ทุกครั้งที่กินผลตะวันลับฟ้าจะไม่สามารถกินได้อีกภายใน7 วัน เมื่อได้ยินคำอธิบายนี้ถังซานกำหมัดแน่น ด้วยฐานการฝึกฝนในปัจจุบันของเขาหากพลังปะทุเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าในฉับพลัน มันจะเทียบได้กับจุดสูงสุดระดับ9 น่าเสียดายที่ผลตะวันลับฟ้านี้สามารถใช้ได้โดยขุมพลังที่ต่ำกว่าระดับเทพเท่านั้น ถ้าไม่มีข้อจำกัดดังกล่าวสิ่งนี้จะไม่ใช่สมบัติจิตวิญญาณ แต่จะเป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์ ลองนึกภาพว่าจักรพรรดิอสูรหรือจักรพรรดิวิญญาณปะทุพลัง 200% ในพริบตาในช่วงเวลาวิกฤตมันจะไม่กลายเป็นหายนะหรือและยังมีโอกาสใช้ตั้ง9 ครั้ง นี่เป็นสมบัติล้ำค่าแน่นอนว่าราคาย่อมไม่ถูก ราคาเริ่มต้นที่600เหรียญธาตุ เมื่อเทียบกับกระดูกมังกรราตรีชุดก่อน ถังซานคิดว่าสิ่งนี้คุ้มค่ากว่า ข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดคือไม่จำกัดประเภทของผู้ใช้ ไม่ว่าเผ่าใดๆก็สามารถใช้ผลตะวันลับฟ้าได้และราคาในการประมูลก็ยืนยันความคิดของถังซาน เมื่อการประมูลเริ่มต้นราคาประมูลของผลตะวันลับฟ้าทั้ง9นี้เพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าในเวลาเพียงไม่กี่นาที อสูรสิงโตทองที่เป็นพิธีกรคอยรายงานราคาใหม่ทีละรายการพร้อมรอยยิ้ม สมบัติล้ำค่าของที่นี่ไม่ต้องกลัวขายไม่ออก นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพ่อค้าจำนวนมากจึงอยากนำสมบัติมาประมูลที่ราชสำนักบรรพชน แม้ว่าค่าธรรมเนียมการจัดการของราชสำนักบรรพชนจะสูงกว่าก็ตาม จางห้าวซวนส่งข้อความถึงถังซานเพื่อถามว่าเขาต้องการประมูลผลตะวันลับฟ้าเหล่านี้หรือไม่ สิ่งนี้มีประโยชน์สำหรับทีมเช็ค แต่ถูกถังซานปฏิเสธ นั่นเพราะมันแพงเกินไป แม้ว่าสิ่งนี้จะดีแต่ก็ไม่จำเป็นเมื่อการต่อสู้แบบทีมในสนามกีฬาสิ้นสุดลง ถังซานมีความคิดที่จะปล่อยให้พวกพ้องของเขาฝึกฝนด้วยตนเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งผลตะวันลับฟ้า และในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าทุกคนน่าจะไปถึงระดับ9 และเมื่อถึงจุดสูงสุดระดับ9ผลตะวันลับฟ้าจะไม่มีประสิทธิภาพอีกต่อไป เป้าหมายหลักของเขาในครั้งนี้คือการซื้อแก่นแท้พลังสายเลือดที่ตรงกับพวกเขา และราคาของแก่นแท้พลังสายเลือดนั้นย่อมมีราคาแพงมาก เพราะเหล็กที่ดียังคงต้องใช้ผ่านใบมีดที่คม ในที่สุดผลตะวันลับฟ้า9ผลก็ถูกขายในราคาสูงถึง 1,800 เหรียญธาตุราคาเช่นนี้จะไม่ตกตะลึงได้อย่างไร สมบัติจิตวิญญาณไม่ได้หมายถึงสมบัติของสวรรค์และโลกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอาวุธและอุปกรณ์ด้วย โดยจะมีคุณสมบัติสอดคล้องกับพลังจิตวิญญาณ สมบัติชุดที่3ที่นำเข้ามาคืออาวุธ โดยทั่วไปแล้วไม่ค่อยพบเห็นชุดเกราะในการประมูลเพราะไม่ว่าจะเป็นเผ่าอสูรหรือเผ่าวิญญาณ รูปร่างของแต่ละเผ่าก็ต่างกันและโดยปกติชุดเกราะจะเหมาะกับเผ่าเดียวกันเท่านั้นไม่ใช่ทุกเผ่า ในทางกลับกันอาวุธใช้ได้กับหลายเผ่ามากกว่า ดังนั้นมูลค่าของอาวุธจึงสูงกว่าเกราะ นี่คือดาบที่ทั้งเล่มเป็นสีทองเข้ม ดาบยาว4 เมตรและกว้างครึ่งเมตรเกือบเหมือนแผงประตู เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่สำหรับเผ่าที่เตี้ย เมื่อนำดาบใหญ่เล่มนี้ขึ้นมาในดวงตาของอสูรสิงโตทองที่เป็นพิธีกรได้แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของขึ้นมาวูบหนึ่ง ดาบศักดิ์สิทธิ์นี้มีชื่อว่าดาบพิฆาต ภายใต้คมดาบของมันมันได้สังหารผู้ทรงพลังระดับเทพไปแล้ว9คน รวมถึงราชาอสูรที่อยู่จุดสูงสุดระดับ 11 เจ้าของคนสุดท้ายคือเผ่าของข้าหลังจากได้รับอนุมัติเป็นกรณีพิเศษจากราชสำนักบรรพชน มันจึงถูกนำมาในการประมูล เพราะผู้อาวุโสที่เป็นเจ้าของคนก่อนพ่ายแพ้ฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นสำหรับการประมูลรอบนี้จึงมีเงื่อนไข นั่นคือผู้ถือครองดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้ ภายใน10 ปีต้องเอาชนะราชาอสูรที่เอาชนะผู้อาวุโสของเรา และต่อสู้กันจนตายไปข้างหนึ่ง ผู้เข้าร่วมประมูลจะต้องเป็นสมาชิกของเผ่าอสูรพยัคฆ์หรือเผ่าอสูรสิงโตของข้า หลังจากการเจรจาระหว่างสองเผ่าผู้ครอบครองและสามารถปราบศัตรูที่เอาชนะผู้อาวุโสของเราได้ จะกลายเป็นผู้อาวุโสคนต่อไปของเรา ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นสมบัติชุดพิเศษ ไม่ใช่ผู้ประมูลทุกคนจะมีสิทธิ์เสนอราคา แต่มีเพียงเผ่าอสูรสิงโตและอสูรพยัคฆ์เท่านั้นที่สามารถเข้าร่วมได้ และเห็นได้ชัดว่ามุ่งเป้าไปที่สองเผ่าสีทองเพื่อสร้างแรงจูงใจ หลังจากได้รับดาบศักดิ์สิทธิ์นี้แล้ว จะแบกความรับผิดชอบใหญ่หลวงในการแก้แค้นให้กับอดีตผู้อาวุโสของเผ่า ผู้เข้าประมูลบนยอดเขาทั้งสามลูกเงียบลงหลังจากฟังเงื่อนไข ผู้ประมูลเผ่าอื่นจึงทำได้เพียงดูเท่านั้น สำหรับเผ่าอสูรสิงโตและเผ่าอสูรพยัคฆ์นี่เป็นสิ่งสำคัญมาก ขุมพลังที่สามารถเอาชนะผู้อาวุโสของเผ่าอสูรสิงโตทองนั้นไม่ใช่ราชาอสูรทั่วไป แต่จะต้องเป็นราชาอสูรที่อยู่จุดสูงสุดระดับ 11 ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้อาวุโสของเผ่าอสูรสิงโตทองเองต้องเป็นจุดสูงสุดระดับ 11 และมันถือดาบศักดิ์สิทธิ์นี้แต่ยังคงพ่ายแพ้คู่ต่อสู้ สามารถจินตนาการได้ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งขนาดไหน มันง่ายหรือไงกันที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้เช่นนี้ แน่นอนว่าคู่ต่อสู้รายนี้เป็นศัตรูตัวฉกาจของทั้งสอง เหตุผลที่พิธีกรในช่วงครึ่งแรกของวันนี้คือขุมพลังจากเผ่าอสูรสิงโตทอง น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เช่นกัน